หนูอยากรู้ พี่จัดให้
สวัสดีค่ะ หนูอยากรู้พี่จัดให้ วันนี้เราอยู่กันที่คณะวิทยาศาสตร์นะคะ ได้ข่าวมาว่าคณะนี้นะคะ ได้รางวัลการประดิษฐ์คิดค้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไปตามดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อู้โรงงานอาจารย์สวยจังเลยนะคะมีเครื่องจักรมากมายเลยค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรเชษฐารัตนพันธ์ครับ
อาจารย์ช่วยบอกความเป็นมาของโรงงานนี้หน่อยได้ไหมคะ
คือโรงงานต้นแบบผลิตกราฟีนครับได้ทุนสนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาของเราเนี่ยครับพัฒนาเป็นเครื่องผลิตกราฟีนโดยที่เราต่อยอดต้นแบบเครื่องผลิตเครื่องนี้นะฮะจากเครื่องต้นแบบในห้องปฏิบัติการขนาดห้าสิบกรัมต่อแปดชั่วโมง
และนี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของโรงงานต้นแบบอนุพันธ์กราฟีนแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับจากโรงงานกราฟีนของเรานะครับก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์เป็นกราฟีนลักษณะเป็นของเหลวซึ่งถูกนำมาทำเป็นลักษณะเป็นผงนะครับจากนั้นเราก็นำมาประยุกต์เป็น product ที่ได้รางวัลนะฮะก็คือเป็นตัวเก็บประจุยิ่งยวดนะครับก็ส่วนประกอบภายในเราก็จะใช้เป็นกราฟีนมาประกอบเป็นตัวเก็บประจุ นะฮะแล้วก็จะมี quantum dot นะฮะซึ่งเป็นการย่อยตัวกราฟีนออกไซด์ลงให้ละเอียดเป็นขนาดนาโนนะฮะ มาทำเป็นส่วนประกอบหนึ่งใน supercap เรา ซึ่งเราได้รางวัลสภาวิจัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วจากต้นแบบของเรานะฮะตัวเก็บประจุตรงนี้นะครับสามารถนำมาต่อยอดเป็นแบตเตอรี่กราฟีน จะเห็นว่ากราฟีนที่ผลิตได้จากโรงงานต้นแบบของสจลเราซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเนี่ยมีประโยชน์มากมายนำมาใช้เป็นวัสดุต่างๆมากมายเช่นแบตเตอรี่และอื่นๆอีก
สำหรับวันนี้เราได้รู้เกี่ยวกับกราฟีนนะคะ ว่านำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างสำหรับ อี พี หน้านะคะ น้องโต้จะพาไปที่ไหนโปรดติดตามได้ในรายการหนูอยากรู้พี่จัดให้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าอยากเจออยากสัมผัสอยากชมผลงานกราฟีนแบตเตอรี่กราฟีนก็มาชมได้ที่ KMITL Expo ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เมษายนนี้ที่สจล.